อ่า
อะไรวะ
จ้ะ
อันเดิมพี่น้องปิ้งข้าวโป่งปิ้งข้าวโป่งปิ้งข้าวโป่งตลอดหรอ โอ้ย ได้กินบ่พี่น้องข้าวโป่งบ้านไรม่วง แต่ว่ามาปิ้งทุกวันเสาร์ที่ตลาดเลาะเลยครับผม โอ้ยเป็นตาได้กินมาแล้วพี่น้อง อันนี้สีเขียวนี้สีเขียวนี้เป็นใบเตยครับผม เป็นสลัดปิ้นไปปิ้นมาสนิทมาเนาะ
เนี่ยจะไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ต้องได้กิน <laughs> สองแผ่นยี่สิบบาทครับสองแผ่นยี่สิบบาท
เย็นๆครับก็ต้องกินไป
บ่ต้องพลิกเร็วติ โอ้ยเนาะ
เออเห็นไหม
ตาย
เสียงอื่นเด้อพี่น้อง
ๆย่างเองยี่สิบย่างให้ยี่สิบห้า
โอ้ โอ้มัน มัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มันคือ มันคือเป็นบูดบูดเบียวเบียวแต่ละมันเนี่ย
ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ของเพิ่นคือผู้งามแต่ของค่อยคือผู้หายครับแท้ แต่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 ได้กินบ่พี่น้องจะว่าค่อยสิได้กินบ่ เออ ส่งคือบ่พี่น้องส่งคือบ่ ห่วย
ๆอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
บานออกบานออกอยู่ก่อนหลานนี้นะ
เอ้ยสวยสวย
เป็นตะไลย้อนอยู่ก่อนนี้นะ เอาถ้าลูกค้าเป็นครอบปิ้งเองได้บ่นี้นะ
ได้จ้ะ
ได้เอง
ปิ้งเองยี่สิบ
ปิ้งเองยี่สิบ นึกนึกว่า นึกว่านึกว่าปิ้งให้ยี่สิบปิ้งเองสามสิบเสียเวลาแม่ค้า แม่ค้าต้องมาควบคุมการแสดง
กลับกลับกลับบัดนี้ไม่ได้นั่น
โอ้ ข้าวโป่งตี
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่งข้าวโคบก็เอิญข้าวโป่งก็โอ๊บ
ภาษาภาษาเมืองเลยเขาเรียกหยัง
หลังหลังผู้เฒ่าหลังคนก็เอิญข้าวโคบ
ข้าวโคก
<laughs> มันมันกรอบนะโคบคุบ
มันเคี้ยวแล้วมันดังโก๊กโก๊ก
ข้าวโป่งก็เอิญ พอไปครับผม
อ้าวเอาเอา หันถ้ามาก็มามาเกียมเกียมก็เอาไว้นาน
พอไปพี่น้องพอไปพอไปพี่น้องเบิ่งค่อยในพอไปเอาแล้วเนาะ
ๆจ้ะ
จากบู
เอาไม่ไม่ไม่
เอาไม่ไม่เอาไม่ไม่
เออเอาไม่ไม่ไม่
โอ้เริ่มบอกเริ่มบอกเข้าใจนะบอกคาแล้ว เอาไม่ไม่
เอาแบบไม่ไม่
เอาไม่ไม่
ไม่ไม่
เอาไม่ไม่
ไม่ไม่
อันสีม่วงนี่รสย่างนี่นะ
สีม่วงนั่นเป็นมันม่วงจ้ะ
มันม่วงครับสีม่วงมันม่วงสีเขียวอันใบเตย โอ้ย
สีเหลืองฟักทอง
ข้าวโป่ง
ใหม่ๆนี่มันมันสิบูดบูดเบียวเบียวสนิโอ้ยแต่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 
แม่จะไป พลิกพลิกพลิกเออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่ต้องไปกังวลก็มันไปเรื่อยๆเน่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 
โอ้ยอีพอยแม่ค่อยเอ่ย โอ้ยผู้สำนานการระดับเป็ด
เริ่มละเริ่มแล้ว
เริ่มบูดบูดเบียวเบียวแล้ว ผู้หลังกดกระลุ้นกับค่อยเหมือนจะได้กินบ่เนาะ
กินแผ่นเล็กหรือกินแผ่นใหญ่เท่านั้นแหละ
เออ
รู้จักนะครับถ้ารู้จัก
ตะกี้เขาว่าเอาเขี่ยต้นมาใส่น้ำก็ ให้มันใส่มันโพงดีซั่นว่า เขี่ยต้นมา
ซื้ออีกซื้อหนึ่งมันซื้ออบเชย
กกกกเนี่ยก็
อบเชย
อบเชย
ต้นอบเชย
ต้นอบเชย
แต่บ้านเขาเอิ้นเขือต้นหมา
เขี่ยต้นมามันเม่นก็มันเป็นเขี่ยเม่นเม่น
อันน่ะแมนแต่มันเป็นยาเด้อบเชย
เขาก็เล่นเขี่ยต้นมามัน ใส่อบเชยให้มันโป่งๆหรือว่าเขี่ยตดหมาตะกี้น้อยๆนั้นเห็นอยู่เดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วบ่เฮ้ย ยังมีอยู่บ่มันจิบบ่แล้วบ่
โอ้ย บ้าน
มีอยู่ติ เออพอได้อยู่กันแล้วเนาะ
เอ๊ะเก่งแล้วนะ
โอ้ยกว่าสิได้แผ่นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแผ่นละสิบบาทนี่นะ อย่าสุดโตขอร้อง <laughs> คุณนะเบิ่งเนี่ยใช้เวลาโดนเติบปะเนี่ย โอ้ย จะมาออกฮอนนะเบิด
<laughs>
ปกติขายอยู่ริมทางบ้านไรม่วงครับผม แต่ว่าถ้าวันเสาร์ก็จะมาที่ตลาดเลาะเลยสองแผ่นยี่สิบบาท
ยี่สิบห้า
ปิ้ง ยี่สิบห้าบาท
ปิ้งเองยี่สิบ
ปิ้งเอาเออโอ้ยค่อยจ่ายยี่สิบบาทหนึ่งเจ้าคือบอกค่อยมายี่สิบห้า
เอา ก็ปิ้งเองนี่ยี่สิบบาท
เออ
เออแล้วก็ต้องสีหลาก็ปิ้งเองยี่สิบบาท
ไม่สแกนจ่ายยี่สิบบาทหนึ่งพี่น้องยี่สิบห้าเดี๋ยวพี่น้องเอาไหมเด้อสองแผ่นยี่สิบห้าเข้าใจใหม่ตรงกันนะครับ อืมเอาจำนี้ละมันสินี่พอ ปิ้งเองกินเองปิ้งเองซื้อเองนักเลงพอครับ